สวัสดีค่ะ โค้ชกันตาค่ะ วันนี้นะคะโค้ชจะมาแนะนำในเรื่องของน้ำหมักที่ช่วยในการย่อยสำหรับคนที่รู้สึกท้องอืดเฟ้อนะคะ หรืออาหารไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่นะคะ หรือสำหรับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ซึ่งมีภาวะเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะคะ ก็สามารถทาน apple cider น้ำหมัก ที่เป็นแอปเปิล ออร์แกนิกนะคะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ หรือร้านสะดวกซื้อที่ เป็นร้านเกี่ยวกับร้านสุขภาพนะคะ ถ้าจังหวัดกาญจนบุรีก็แนะนำที่ร้านแดนทองนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นโค้ชก็ให้ทุกคนลองไปมองหาดูนะคะ ร้านที่ขายพวก เกลือชมพูนะคะ ร้านที่ขายพวกน้ำผึ้งพวกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ลองดูกันนะคะ ใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ <coughs> ทานก่อนอาหารเช้าเย็นค่ะ นะคะ คนที่ปกติก็สามารถทานได้เนาะ แล้วก็คนที่ป่วยเป็นมะเร็งก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะนะคะ อันนี้จะช่วยในการย่อยอาหารนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาต่างๆนะคะ ระบบย่อยมีปัญหาระบบย่อยไม่ทำงานนะคะ อันนี้สามารถใช้ได้ และอีกตัวหนึ่งนะคะ โค้ชก็อยากจะแนะนำก็อยู่ในร้านร้านแดนทอง ร้านเพื่อสุขภาพอยู่ที่กาญจนบุรีเหมือนกันนะคะ ตีผลาภูคาวค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของ เอ่อขับสารพิษนะคะ ช่วยสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวสดใสนะคะ สาวๆคนไหนที่อยากผิวสดใสก็ลองหาทานดูนะคะ ตีผลาภูคาวค่ะนะคะ ทานเช้าเย็นนะคะ ก่อนอาหารก็ชงเช่นกันค่ะ ก็คือน้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ตีผลาสองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะก็คือช้อนโต๊ะที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ สองช้อนนะคะ ก็คนดื่มก่อนตื่นมาก็ดื่มเลยนะคะอ่าโอเค วันนี้โค้ชก็มีสิ่งดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะสุขภาพดีก็ดูแลตั้งแต่แรกนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นมะเร็งแล้ว ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่าเพิ่ง เสียใจแล้วก็หมดหวังสิ้นหวังนะคะ เรายังมีข้อแนะนำอื่นๆอีกนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามที่เพจของโค้ชกันตาได้นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะที่ โค้ชกันตา ดอท คอม นะคะ เรามี แพ็กเกจนะคะสำหรับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งได้ด้วยนะคะอ่ะโอเค โค้ชลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ